โอ้ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ต้องบอกว่าต้อนรับลมหนาวกันแล้วนะ พี่ไมค์วันนี้ สิบหก สิบเจ็ด องศานะครับ ที่อื่นเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็สำหรับวันนี้เราก็มาเตรียมปล่อยรถหนึ่งคันนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยแรงมาตั้งแต่กำเนิดเลยนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน เกรด ZP นะฮะคุณผู้ชมนะ เป็น สี่ ประตูเครื่อง สามพัน เกรด ZP หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ เกิดมาแรงเลยนะครับ นี่สีเทา สียอดฮิต แหมต้องบอกว่าสีนี้ขายดีตั้งแต่ตอนเดียวยัน สี่ ประตูเลยนะครับผม ด้านหน้านะของตัว ZP ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ กระจังหน้านะครับ สีบรอนซ์แล้วก็โลโก้ Isuzu ชุบโครเมียม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะฮะคุณผู้ชมมีไฟ Daylight อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยวก็อยู่กับไฟ Daylight นั่นเองนะครับ ส่วนด้านล่าง ไฟตัดหมอกครับ แอล อี ดี นะครับ นี่ด้านหน้าสวยไหม ต้องบอกว่าไฟตัวใหม่นี่เขามีเสน่ห์ในเรื่องของความสวยแบบตรงไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมากๆเลยนะ มันดูเด่นดูสวยงามชัดขึ้นนะครับ แล้วก็นี่ช่องลมขนาดใหญ่ เอาไประบายความร้อนหม้อน้ำทำให้อุณหภูมิหม้อน้ำคงที่นะครับ ดูด้านข้างครับ คันนี้นี่ต้องบอกว่าแรงเครื่องไม่พอนะครับ ขอทรงแรงๆด้วยนะครับ คันนี้ใส่แม็ก ที อี สามเจ็ด สีน้ำตาล น็อตไทเท ครอบดุมน้ำเงิน ครอบดิสน้ำเงิน แล้วก็ใส่ยางเบอร์ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะ ก็เป็นสเปคยางไซส์เดียวกับของเดิมนะครับ เปลี่ยนยางลายใหม่ เปลี่ยนแม็กใหม่ ก็ให้ดูสวยงามอารมณ์ซิ่งๆนิดนึงนะฮะ นี่ด้านข้างของเขาก็เดิมๆนะครับ คันนี้ไม่ได้เปลี่ยนแม็ก ไม่ได้จัดทรง ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ใส่ล้ออย่างเดียวก็สวยแล้ว เพราะว่าขอบ สิบแปด ยางเบอร์นี้เนี่ย พอดีกับซุ้ม จะโหลดหรือไม่โหลดไม่เป็นไรนะครับ ถ้าโหลดก็ได้ ไม่โหลดก็ดีได้ อ่าเขาเรียกว่าอะไร ได้สไตล์ความเป็นเดิมๆในเรื่องของความนุ่มนวลนะฮะ นี่ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้ก็ติดฟิล์มบานหน้าเต็มนะครับ บานหน้าเต็มรอบคันนะครับ สีดำทั้งหมด แล้วก็ใส่เจ้าตัวจานรอมือเปิดกันรอย ใส่กันสาดบันไดข้าง ใส่ไปเรียบร้อยนะครับ กระบะ liner ติดตั้งนะครับ เรียบร้อย มีกระจกไล่ฝ้ามาให้นะสำหรับรุ่นนี้ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้ แล้วก็เจ้าตัวไฟท้ายของคันนี้จะเป็นไฟท้าย สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ สวยไหมนี่โคมเปล่าๆตอนเวลาที่ยังไม่มีไฟติดนะ ก็ดูเด่นชัดอยู่แล้วนะครับ ด้วยสีแดงๆฉ่ำๆเยอะๆขนาดนี้เนาะ มือเปิดฝาท้ายนะครับ มาพร้อมกล้องถอยหลังนะครับ กล้องถอยหลังนะครับ เป็นโครเมียมแล้วก็ กันชนท้ายเนี่ยเป็นแบบสองขั้นบันไดหรือสอง step นะครับคุณผู้ชมก้าวที่หนึ่งก้าวที่สองนะครับ จะสังเกตว่าระยะก้าวแรกเหมือนบันไดบ้านเราเลย ถ้าก้าวแรกยิ่งต่ำเราจะยิ่งขึ้นง่ายนะครับ ฉะนั้น เจ้าตัวกันชนท้ายเนี่ยเขาก็เลยออกมาให้มีลักษณะสองขั้นบันไดแบบนี้เพื่อให้ คนที่ใช้งานเนี่ยขึ้นลงสะดวกด้วยนะครับ นี่แล้วก็ตัวที่บ่งบอกความเป็นเกรด ZP ของเขาคือตัวนี้ นะครับ ภายในนะครับเกรด ZP เนี่ยเป็นเกรดรถที่ใกล้เคียงตัวท็อปมากที่สุดแล้วเพราะเป็นตัวรองท็อปนี่ครับภายใน นะครับตัว Hi-Lander ตัวใหม่ๆอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราสังเกตดีๆนะเพดานเขาจะเป็นสีดำเสา A เสา B เป็นสีดำแล้วก็นี่ครับมีมือดึงเอาไว้ ดึงขึ้นรถนะครับจะได้ขึ้นได้สะดวกมากขึ้นขึ้นได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เบาะจะเป็นเบาะหนัง นะครับเป็นเบาะหนังมาให้ ตรงกลางที่วางแขนนะครับก็นี่ วางแก้วน้ำได้นะครับแต่วางกระป๋องเบียร์ไม่ได้นะ <laughs> กฎหมายห้าม <laughs> นะครับวางแก้วน้ำได้นะนะครับผมแล้วก็หัวเบาะนะครับด้านหลังจะมีทั้งหมดสาม นะครับสาม สาม สาม สามเรียกดีอะไรเดียสามตัวสามหัวสามที่นั่งอ่ะก็ว่ากันไปนะครับมีมาให้สามนะครับนี่เบาะก็เอาจริงๆก็นั่งได้สามคนแต่ว่าด้วยการดีไซน์เบาะเนี่ย นั่งแบบที่สบายสุดก็คือต้องนั่งสองคนแหละเพราะว่ามันจะเป็นหลุมตรงหลังพอดีนะครับก็สองคนนะครับ มีแอร์แถวหลังมาให้นะครับสำหรับตัวนี้แอร์แถวหลังก็ข้างหลังเนี่ยจะเย็นไวขึ้นนะเวลาจอดรถตากแดดแล้วก็ หัวเสียบชาร์จเป็นแบบ Type C แล้วของตัวใหม่ยุคใหม่ Type C เลยนะครับแผงข้างประตูนะครับเป็นวัสดุบุนุ่มหุ้มหนังมาให้นะครับแล้วก็นี่ดีไซน์เส้นสายต่างๆมีสีเทาตัดสีดำ ดูหรูหราสวยงามมากขึ้น นะครับปุ่ม keyless นะครับมีมาให้เอาไว้ล็อกปลดล็อกประตู นะครับส่วนแผงประตูด้านหน้าก็วางขวดน้ำขวดลิตรได้เห็นไหมการดีไซน์ของเขานะครับรูปแบบใหม่ ก็ดูมีลูกเล่นเยอะขึ้นนะฮะดูสวยงามขึ้น นะส่วนตัวเบาะนะครับฝั่งคนขับ นะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับคุณผู้ชม นี่เขาก็จะเดินหน้า ถอยหลัง นะครับยกขึ้น กดลง แล้วก็ใต้หัวเข่าตรงนี้สามารถที่จะกดลงหรืองัดขึ้นก็ได้ นะครับตัวนี้ปรับเอนได้ นะครับนี่แปดทิศทางในการปรับตั้งเพื่อให้เข้ากับสรีระผู้ขับขี่ นะครับแล้วก็เบาะเนี่ยเป็นวัสดุหนังคูลแม็กซ์นี่ก็บอกว่าเบาะตัวนี้นะครับจะไม่อมความร้อนคายความร้อนได้ดีกว่าเบาะหนังทั่วไป ส่วนพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง นะครับมี cruise control มาให้นะฮะตรงฝั่งด้านขวาพวงมาลัยด้านซ้ายเป็นวิทยุควบคุมที่พวงมาลัย นะครับ ส่วนนี้เลย มีแป้นเบรก แป้นคลัตช์แล้วก็คันเร่งนะครับสำหรับคันนี้ซึ่งเป็นเกียร์ธรรมดาจะมีเราให้ลักษณะแบบนี้ นะครับ ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้มีระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรีมาให้นะครับเรียบร้อยหมดนะครับในเรื่องของความปลอดภัยพื้นฐานที่มีมาให้นะครับก็จะได้มั่นใจในการขับขี่มากขึ้นส่วนหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์คันนี้นะครับคันเออโทษทีหน้าจอเนี่ยกับหน้าปัดเรือนไมล์คันนี้นะฮะเขาจะเชื่อมต่อกัน นะครับสามารถที่จะลิงก์ข้อมูลปิดระบบนู่นนี่นั่นหรือดูการตั้งค่าอะไรพวกนี้ได้นะครับส่วนแสดงผลตัวนี้จะอยู่ที่แปดนิ้วนะครับสำหรับตัวเครื่องเล่นแล้วก็เวลาที่เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับเส้นกะระยะหมุนตามพวงมาลัยนะครับ แอร์นะครับเป็นแบบอัตโนมัติแล้วก็นี่ครับกุญแจของเขานะครับจะเป็นกุญแจรีโมทที่มาพร้อมกับปุ่มสตาร์ทนะครับนี่ก็จะสะดวกสบายในการใช้งานเวลาขึ้นรถกุญแจอยู่ในกระเป๋าก็ไม่ต้องคอยหากุญแจครับแค่กุญแจอยู่แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยแล้วก็เป็นหกเกียร์เดินหน้า นะครับลักษณะคอนโซลก็หุ้มหนังทั้งหมดนะครับก็สวยงามน่าใช้งานดูแลรักษาง่ายที่เท้าแขน นะครับก็หุ้มหนังเรียบร้อยหมด นะครับนี่ฝากด้วยตัว ZP เครื่อง สามพัน เป็นเกรดท็อปสุดของตัวธรรมดาแต่เป็นออปชั่นรองท็อปจากตัว M นะครับคุณผู้ชมนะก็ถ้าเผื่อท่านใดสนใจนะครับก็ทักมาสอบถามได้เลยทักเพจเซลต้นอีซูซุโคราชก็ได้นะครับรูปโปรไฟล์เพจผมจะเป็นเสื้อสีเทา นะครับเผื่ออยากได้แบบนี้สักคันนะครับออกไปใช้งานเอง นะครับหรือให้ที่บ้านใช้งานก็ดี นะครับมา สอบถามได้อยากแต่งแบบไหนใส่แม็กแบบไหนจัดทรงยังไงทักมาสอบถามได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากด้วยละกันสวัสดีครับผม